ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางดาวโจนส์ครับ ซึ่งเป็นหุ้นส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวฟังคร่าวๆนะครับสถิติดาวโจนส์4วันที่ผ่านมา เด่นมา 3 วันครับ ยังเจาะไม่มาเลยสัปดาห์นี้นะครับ ก็รับชมรับฟังถ้าถูกใจตามด้วยกันครับ โอเคเดี๋ยวผมบอกความน่าจะเป็นกันครับ คือถ้ามองเบื้องต้นอันนี้เป็นกลุ่มเลขคู่ขอประทานโทษครับ กลุ่มเลขคี่นะครับ ซึ่งขาด 1771 ครับ ซึ่งถ้ากรณี 7 มาท้าย 7 จะเป็นท้าย 7 บนล่าง ถ้าเป็นท้าย 1 มาจะคู่กับท้าย 1 ท้าย 3 ซึ่งตรงกับนิเคอิบ่ายครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อวานดาวโจนส์ปิดท้าย 4 ครับ นิเคอิเมื่อวันพฤหัสก็ปิดท้าย 4 คือ 14 ดาวโจนส์ปิด 04 เหมือนปิดตามกันถ้าใครสังเกตดูดีครับนิเคอิเมื่อวานบ่ายปิด 14 ดาวโจนส์ปิด 04 ใช่ไหมครับแต่วันนี้นิเคอิบ่ายปิดท้าย 3 ท้าย 1 ซึ่งมันตรงกับกลุ่มเลขคี่คือขาด 1 กับ 7 ใช่ไหมครับ โอกาสที่อันนี้คือความน่าจะเป็นแรกคือ อาจจะมาตามนิเคอิคือท้าย 1 ท้าย 3 เป็นไปได้ครับนะอันนี้ความน่าจะเป็นแรกนะครับเดี๋ยวผมบอก เพราะว่าบางคนชอบบางคนแบบมองไม่ออกดูเงี้ยผมมองในแบบของผมแล้วกันนะครับ และที่เดินดีสุดครับคือ 2 ครับ 2 มาทุกวันนะครับ 2 มาทุกวันนะ2มาทุกวัน ก็ถ้า 2 มาจะดีอย่างรู้ป่ะครับเหมาะสำหรับขารูดเหมาะสำหรับขารูดมาก ถ้า 2 มาหลักหน่วยจะเด้งบนล่างครับ คุณไม่จำเป็นต้องเจาะก็ได้สำหรับขารูดเผื่อเด้งบนล่างครับนะครับ แต่ส่วนตัวผมอะทุกวันศุกร์ผมจะมีสถิติของผมอยู่ คือจะมีเลขที่ผมมองไว้ในใจอยู่แล้วก็คือเลขชอบนะครับ เลขชอบผม ที่สังเกตดูมาจากตัวเปิดจริงๆนะครับ ความสัมพันธ์ตัวเปิดกับตัวปิด มีมาเกือบทุกวัน ยิ่งถ้ากรณีเขาปิดบวก ปิดบวก เปิดบวก ปิดบวก เปิดลบ ปิดลบ แทบจะไม่มีความแทบจะไม่หายเลย มีวันจันทร์อย่างเดียวครับ เมื่อวันจันทร์เขาเปิดลบแต่ปิดบวกนะครับ ทุก 3 วันที่ผ่านมาวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส คือเปิดลบปิดลบ เปิดบวกปิดบวกนะครับ ซึ่งวันนี้ตอนนี้ผมเฝ้าดูมาประมาณสักครึ่งค่อนชั่วโมงแล้วเขายังอยู่ที่ลบครับเขายังอยู่ที่ลบ ซึ่งผมมองไปเลยคือหลักหน่วย ถ้าใครสังเกตดูดีๆครับ ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา หลักหน่วยของเขาไหลปิดครับ ผมมองเบื้องต้นง่ายๆคือไม่ต้องไปมองอะไรบวกอะไรได้เป็นอะไรก็คือมองหลักหน่วยของเขาไหลปิด และมันตรงกับเลขในใจของผม เพราะ3ศุกร์ที่ผ่านมา มี 5 ทุกอาทิตย์ครับ ผมว่าโอกาสดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ปิดตัวเปิดเป็นไปได้สูงมาก นะครับเป็นไปได้สูงมากและ 6996 หน้าเบิ้ลน่ะหน้าเบิ้ลเหมือนนิเคอิเลยนะครับผมก็เลยจับวันนี้เด่นสุด5ครับขาลูกเขาวิ่งแกน5ซึ่งถ้า5มาคงจะเป็นหลักหน่วยนะครับ เอาไว้ก่อนเลย3965ครับ3965นะ3965 3 39ผมดึงมาตัวเดียวดีกว่า เดี๋ยวเอาเลขเบิ้ลกลุ่มเลขเบิ้ลก่อน4955โอเค9905อันนี้ชอบคู่นี้ครับชอบคู่นี้มาก แล้วก็7925เนาะ7925อันนี้มันเป็นเบิ้ลอันนี้5หางใช่ไหมครับติด39ไปโอเคค่ำคืนนี้ก็6หางครับ100 100 100 100 100 100 0 9 9 9 5 9 9 5เมื่อเด่น5 100ยังคงเป็น9ครับ เพราะว่าผมว่าเขาน่าจะมาคู่กันนะเพียงแต่อาจจะสลับบนล่างได้เช่น55อาจจะอยู่บน49อาจจะอยู่ล่างนะครับ3ตัวก็จะเป็น949 944นะครับตอง9 979 977 939 933 959 955 905 925ครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ ลองฟังดูครับถ้าถูกใจเลขที่ผมอธิบายไปตามครับถ้าไม่ถูกใจผ่านแล้วกันครับก็ยังไงตื่นเช้ามาขอให้เคฟูครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับท่านเนาะจะตามหรือไม่ตามครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับราตรีสวัสดิ์ครับ